สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พบกันบนเขานะคะ เด็กๆอยู่ข้างบนกับแม่วันดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือน้องธารินนะคะ จำไว้เสมอเลยว่านะคะ น้องกันยาจะอยู่ที่เต้าซ้ายข้างเดียวค่ะ ส่วนธารินนั้น ห่วงเล่นนะคะ คือมีการต้องการดันขาให้คุณแม่นะคะ ขยับขาให้หนูหน่อย หรือว่าแกล้งแม่ก็ไม่รู้นะคะ กัดเท้าแม่อะ เต้าธารินน้อยนะ โอ้ยหนูก็จะเข้าเต้านะแม่ แม่นี่หัวจะปวดเลยค่ะ <laughs> อยากบิดหูสักครั้งนะคะเมื่อกี้ มีการเอางวงจับหูธาริน ธารินบอกว่า ก็หนูอยากกินเหมือนพี่กันยาบ้างนะคะ เด็กน้อยอะเนาะ คุณแม่หัวจะปวดเลยค่ะนะมีการเข้าเต้าแบบ เข้าจริงเข้าเล่นก็ไม่รู้นะคะอ่ามีการเข้านานๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งนะคะ น้องกันยานี่คือนิ่งมากค่ะ ฝั่งผู้พี่นะคะ อันนี้ฝั่งผู้น้อง อ่านิ่งทั้งคู่ค่ะตอนนี้ มาชมบรรยากาศ บนเขานะคะวันนี้ คุณแม่ก็ หาของกินชิลๆ ก็จะทำตัวนิ่งๆค่ะ ให้ลูกน้อยนะคะ ได้น้ำนมเต็มที่นะคะ น้องเข้าเต้าค่อนข้างนานนะคะ Tammadoo Channel ก็เลยแบบว่าข้ามๆคลิปบ้างนั่นเองนะคะ แหมออกเต้าทั้งคู่แล้วนะคะ อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่ <laughs> อิ่มเรียบร้อยนะคะ เดินเล่นค่ะ อิ่มปุ๊บ ทิ้งแม่ทันทีเลยค่ะ สองเชือก หนูไปแล้วนะ กันยานี่ดิ่งเลยค่ะ เดินหนีคุณแม่เลยอ่ะธารินล่ะ ธารินตามคุณแม่อยู่นะคะ เป็นการ รีแลกซ์นั่นเองนะคะ ปล่อยให้คุณแม่ ผ่อนคลายบนเขานะคะ ปล่อยให้คุณแม่เดินชิลๆ ส่วนน้องกันยาก็ ให้ฝึกเดินบนเขา การเดินบนเขาถือว่าเดินยากนะคะ ไม่ใช่เดินง่ายๆเลย เพราะว่ามันมีเนินนะ ก็สังเกตดูแล้วกันค่ะว่าน้องแข็งแรงขึ้นหรือเปล่าในการเดินบนเขานะคะ แอดว่าน้องแข็งแรงขึ้นนะคะ อยู่ในสายตาพี่ควานนะคะ พ่อขุยค่ะวันนี้ แล้วก็คุณแม่ก็อยู่ๆไม่ห่างนะคะ เดินวนเวียนเดินเล่นมีองครักษ์ด้วยเนี่ย มี น้องหมานะคะอยู่ด้วย น้องไม่ตกใจน้องหมานะคะ ไก่น้องก็ไม่ตกใจค่ะ ไม่เหมือนเต้าน้อยมีนานะคะ
คุณแม่คัน
เจ้าแม่ไล่ไก่ เจ้าแม่ เจ้าแม่ไล่ไก่ น้องมีนา วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องช้างตกมันกับอากาศหนาวเท่ากับท้องผูก นะ เป็นข้อมูลจากโรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะคะ เล่าเรื่องถึงอากาศหนาวเนาะ อาจจะผูกพันกับ พลายศักดิ์สุรินทร์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ อากาศในภาคเหนือกลับมาเย็นอีกครั้ง ซึ่งที่ลำปางก็มีอุณหภูมิในช่วงเช้านะคะ ลดต่ำน้อยกว่า สิบห้า องศา จึงมีปัญหาว่าช้างไม่ค่อยกินน้ำ นั่นก็คือกินน้ำน้อยลง การจัดการโดยทั่วไปของโรงพยาบาลก็คือ เพิ่มการพาน้องช้างนะคะ ออกกำลังกายให้ยืนตากแดด ช่วงเช้าสายปรับให้ช้างกินน้ำบ่อยๆ ในช่วงกลางวันที่อุณหภูมิสูงขึ้นให้กินน้ำมะขาม หรือเกลือ เพื่อกระตุ้นการกินน้ำ หรือแม้แต่การให้อาหารที่มีสัดส่วนของน้ำเยอะ เช่น ต้นกล้วย แตงโม ซึ่งหากช้างยังคงกินน้ำน้อย ปัญหาสุขภาพที่อาจตามมาได้ก็คือท้องผูกนั่นเองค่ะ ปัญหาต่อมานะคะ เมื่อช้างไม่ยอมกินน้ำ และเป็นช้างตกมัน ความเครียดของพี่ควานและคุณหมอก็เพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าทันทีค่ะ เพราะช้างตกมันโดยมากจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่จำกัด โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยไม่ว่าทั้งคนทั้งช้างนะคะ ตัวพี่ควานเอง คุณหมอเองก็ไม่สามารถเข้าไปบังคับเพื่อให้ทำกิจกรรมต่างๆได้ จะทำได้แค่เพียงกันให้ กินมะขามและก็เกลือนะคะ อาหารที่ชุ่มน้ำ แต่แต่แต่นะคะ ปัญหาที่ตามมาก็คือ ช้างไม่ยอมกินอีกค่ะ สุดท้ายเมื่อพิจารณาแล้ว ว่าอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตช้าง ทีมงานของโรงพยาบาลนะคะ จึงต้องทำการควบคุมทางกายภาพโดยการทำคอกรักษาช้างในพื้นที่หลักตกมันเพื่อให้คุณหมอสามารถ เข้าทำการรักษาได้ ทำหลักก็คือ อ่า เป็นหลักที่แบบว่าให้เท่าที่เห็นของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ก็จะเป็นการตั้งแท่นเสาแล้วก็มัดตัวช้างไว้ในหลักมัดนะคะ มัดให้แน่นนั่นเอง ก็คุณหมอก็จะทำการเข้าไปรักษาอาการท้องผูกได้นะคะ ท้องผูกของช้างนี่ถือว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะ ถ้าผุมากๆ ผุจนไม่ถ่าย เหมือน เหมือนคนเราเลยค่ะ ถ้าผุจนไม่ถ่ายจนแบบว่าท้องอืดขึ้นมานี่คืออาการหนักของช้างค่ะ ช้างเขาก็จะมีความปวดท้อง อ่า มีความอะไรนะคะ ขาดน้ำเนาะ ซึ่งตัวช้างนี่ น้ำหนักตัวมาก ทุกอย่างต้อง ได้รับปริมาณมากๆนะคะ คุณหมอต้องเข้าทำการรักษาปัญหาท้องผูกนี้มากับอากาศหนาวเลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนของการควบคุมทางกายภาพในขณะที่ช้างมีอาการตกมันนี้ต้องทำโดยทีมงานที่มีความชำนาญด้วยนะคะ และก็รู้ใจกันมากๆนะคะ ตอนนี้ค่ะ อ่า เด็กๆลงกลับมาที่คอกช้างแล้วนะคะ อ่า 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 พันแข้งพันขาคุณแม่มากเลยนะคะ เด็กๆ อ่า คุณแม่บอกว่า อ่า ลูกลงดีๆลูก <laughs> มาแล้วค่ะ ดิ่งมาเลยค่ะ ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กดิ่งมาคอกเลยนะคะ น้องกันยา กันยานี่ดิ่งมาเลย พักผ่อนค่ะ ไปขึ้นบนเขานี่คือนานพอสมควรนะคะ เพราะว่าคุณพัฒนะคะ อนุญาตให้ตาม ขึ้นไปดูวิถีชีวิตของเด็กๆนะคะ มีอนุญาตให้เราขึ้นไปนะคะ ในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คุณพัฒให้เราขึ้นไปดูแบบใกล้ชิด แต่ไม่สามารถจับตัวน้องได้นะคะ กลัวเชื้อโรคนะคะ จากคนสู่น้องนะ <laughs> แล้วมุมประจำของกันยาอีกมุมก็จะเป็นมุมเสาทุก อ่า ทุกเสานะคะ น้องจะทำท่านี้ค่ะ ทำท่าแบบฟินๆ เหมือนจะดูดนมอะค่ะ เลียเสาบ้าง คุณแม่ คุณแม่
อา
คุณแม่จะข้ามมาหาลูก โอ้ย เอ็นดูนะคะ
อุ๊ย แม่จะเข้ามา
<laughs> พี่ควานบอกว่าออกไป ออกไป พี่ควานบอก แค่คุยก็รู้คำสั่งนะ ก็วันนี้ก็มีเรื่องราวของช้างตกมันมาฝาก เพื่อให้ข้อมูลเป็นความรู้นะคะ ช่วงนี้ท่านทูตของเรานะคะ พายศักดิ์สุรินทร์ก็อยู่ในหลักมัดค่ะ อยู่ <laughs> ด้วยความสุขกายสบายใจค่ะ กับพี่ๆ องครักษ์พิทักษ์มุทุทั้งสามท่านนะคะ พี่ควานปิ้วนะคะ พี่โอ๊ต พี่นุกนั่นเองนะคะ อยู่ด้วยกันสามท่านค่ะ สุขกายสบายใจที่นู่นนะ ก็เรื่องของช้างตกมันนะคะ คนปลอดภัยช้างปลอดภัยงานสำเร็จนะคะ แล้วก็แอดฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของ อ่า การให้กำลังใจเนาะ พายก้านกล้วย และก็น้องเพชรพันล้านค่ะ ก็แอดก็ขอเป็นกำจะ กำลังใจพ่อควานแม่ควานแล้วกันเนาะ น้องๆด้วยก็ อ่า สักวันนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจบ้างแหละค่ะ ก็ขอให้มีกำลังใจต่อสู้ให้ผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ ซึ่งน้องเพชรพันล้านนะคะ พี่ๆกันกล้วยนี่คือน้องน่ารักมากนะคะ ถ้าได้ ถ้าใครได้ได้ติดตามเพจน้องนะคะ ซึ่งแอดเองก็ติดตามค่ะ ติดตามทุกเพจนะคะ นั่งดูความน่ารักของน้องช้างนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ดูเต้า ธารินค่ะ เห็นแม่เกาก็อยากเกาบ้างนะคะ เด็กๆทุกเชือกนะคะ นี่ค่ะ เป็นสัญชาตญาณที่คุณแม่นะคะ ได้เลี้ยงดูนี่ค่ะ ก็ฝึกหัดจากวิถีชีวิตของคุณแม่นะคะ ช้างน้อยเห็นก็หัดทำตามเนี่ย นี่คือเป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของน้องช้าง ถ้าใครเข้ามาติดตามนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะมาหาเด็กๆที่ Patara Elephant Farm จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ แวะมาหาเด็กๆได้ค่ะ Tammadoo Channel นะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเด็กๆนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel หรือจะฝากเป็นกำลังใจดีๆ ผ่านทาง Super Thanks นะนะฝาก Super Thanks ด้วยนะคะ ธารินบอก ฝาก Super Thanks ด้วยนะคะ มีค่าขนมให้แม่วันดีนะคะนะคะ น่ารักไหมคะ ธารินน้อย เห็นใกล้ๆแล้วนะคะ วันนี้ Tammadoo Channel ก็ขอสวัสดีค่ะ